ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งเล่มที่หนึ่ง จะเป็น งานเรมโบ้ใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะคะ สันหนา ห้าจุดห้า มิลตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลลายสวยมาก สังเกตดูตัวด้ามนะคะ รุ่นนี้จะทำยากมากด้ามทรงแบบนี้นะคะ ตัวด้ามจะปักหมุดโมเสกทองเหลืองนะคะ สวยงามนะคะ เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่สองนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลลายสวยนะคะ ปักหมุดโมเสกทองเหลืองครบสวยงามนะคะ ตัวด้ามเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ลูกค้า รับประกันงานสวยตรงปกแน่นอน รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ เล่มที่สองราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สามนะคะ เป็นโบวี่ขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้มงคลลายสวยปักหมุดโมเสกทองเหลืองครบสวยงามนะคะ สังเกตดูตัวงานนะคะ จะสวยเนียบมาก ค่ะตัวด้ามเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคลลายสวยเลยนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่สามราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สายสะสมไม่ควรพลาดนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่สี่เป็นโบวี่ความยาวของใบมีด หกจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้าม ห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคล ปักหมุดโมเสกทองเหลืองนะคะ ลูกค้า สังเกตดูตัวด้ามนะคะ ลูกค้าสวยงามมาก รุ่นนี้เก๋มากค่ะลูกค้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ห้านะคะ เป็นงานโบวี่ความยาวของใบมีด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ห้าราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ ลูกค้า เล่มที่หกเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยนะคะ ความยาวของใบมีด หกจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว ห้า นิ้วนะคะ เล่มที่หกราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มนี้ สวยงามนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กบาเลื่อยวงเดือนนะคะ ลูกค้า ค่ะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีด เจ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา สี่ มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ความยาว สี่จุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ ใบมีดจะลงลายแบบนี้นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอ แอดไลน์แม่ค้าได้เลย ค่ะเล่มที่แปด ความยาวของใบมีด หกจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่เก้าเป็น มีดแล่เหล็กตลับลูกปืนนะคะ ลูกค้า ความยาว เจ็ด นิ้ว ความกว้าง สอง นิ้วนะคะ สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่เก้าราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สิบนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ สิบ นะคะ ความยาวของใบมีด ห้าจุดหก นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เล่มที่ สิบเอ็ด เป็นโบวี่ลายเกรดมังกรนะคะ ความยาวของใบมีด ห้าจุดหก นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลย สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด หนึ่ง เดือนรับเคลมหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ส่วน